วันนี้ครั้งที่สองที่ออกมาปล่อยนะครับ เมื่อวานออกมาปล่อยฝนตกครับ เลยไม่ได้ปล่อย วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะออกมา ซ้อมบินให้รู้ว่าในบริเวณนี้มีเหยื่ออะไร แนะนำเหยื่อให้เขาซ้อมจับ นะครับ แล้วที่เหลือก็คือมาฝึกไต่ระดับ ไม่มีอะไรครับใครๆทำได้ง่ายไม่ยากครับ มีเจ็บมีเจ็บมีเจ็บชน
อืม
เสา
ชนเสาไม้ไผ่ดังตาบเลยอ่ะเจ็บเลยล่ะ
เจ๋งวะล่ะชนบินดิแม่งชนป้าบเลยอะ
ไอ้บ้าเอ้ย
ทำไม้ไผ่แข็งแข็งนะ
อืมล่วง
ตาย เจ็บอ่ะ
ไม่เท่าไหร่พี่ไอ้ไม้ไผ่นี่มันเมื่อกี้มันโยกอยู่
เจ็บอ่ะดังป้าบเลยอะ ดังตุ๊บเลย